ไปแล้วครับ โอ้ยหวานมาก ดูที่จะเอากลับคืนได้ไหม อืม จะไปถึงไหนดูที่ อืมอย่าหยุดนะอย่าหยุดหายหมดสปูลเลย อืม อืม คลายสายกันหน่อยครับ ถึงบ่อฝั่งนู้นเลยมั้ง อืม คลายสายกันหน่อย หยุดซะแล้ว ไม่แน่จริงนี่ว่า ไม่แน่จริงก็เอา หมับก็ให้ เช็คเบรกนะ มาแล้วครับใกล้เข้ามาแล้ว อือฮึ เดี๋ยวเข้าป่า ยี่สกครับ อึ๊บ อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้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  โอ้ย หงายท้องสิแม่ โอ้ ครับ เสร็จแล้วครับ